ในวันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่า Taking Action นะครับ เพราะทำจึงสำเร็จ ซึ่งเป็นหนึ่งใน Success Formula และเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆอันหนึ่งเลยนะครับ ที่แยกความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจน คือการลงมือทำนั่นเอง ต่อให้วันนี้นะครับ โลกภายในเราดีแค่ไหนก็แล้วแต่ โหเรามีฝันที่ยิ่งใหญ่ เรามีเป้าหมายเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เชื่อสุดๆว่าเราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ปราศจากซึ่งการลงมือทำนะครับ ไม่มีทางเลยที่จะเกิดผลลัพธ์ได้ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้ ถ้าเราปราศจากซึ่งการลงมือทำเราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับและอย่างที่บอกการลงมือทำเนี่ยเป็นตัวแบ่งเลยนะครับ ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ วัดกันแค่นี้ ใครทำมากกว่ากัน ใครทำหนักกว่ากัน ใครทำต่อเนื่องยาวนานมากกว่ากันนะครับ และในธุรกิจนี้ชัดเจนมากนะครับ ใครที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเราเนี่ย ลองกลับไปสืบดูได้เลย เขาก็แค่ทำงานหนักกว่าเราแค่นั้นเองนะครับ ข่าวดีก็คือเราไม่ต้องกังวลเรื่องความสามารถที่เรามีอยู่ในตอนนี้ครับนะครับ สิ่งที่เราจะถ้าเราผลลัพธ์ที่เราต้องการ เราอยากได้อะไร เราแค่เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และก็ลงมือทำให้หนักพอให้มากพอนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็จะมาจากในวิดีโอนะครับของ Success Formula ของบริษัท Nu Skin นี่แหละนะครับ ก็ผมดูวิดีโอนะครับ แล้วก็มาสรุปดึง keyword สำคัญสำคัญที่ผมชอบนะครับ มาสรุปให้กับทุกคนฟังว่าไอหัวข้อเรื่องการลงมือทำเนี่ย keyword ที่สำคัญมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่จะช่วยให้ทุกคนเกิดผลลัพธ์ได้นะครับ อันแรกเลยครับ เขาบอกว่าให้เราเขียน เขียนอะไรบ้างนะครับ เขียนอะไรบ้าง ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าเขียนเนี่ยหลักๆเนี่ยเขียนอยู่สองอย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือที่เรารู้กันอยู่แล้ว เป้าหมายที่ดีต้องถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับ วันนี้เราเขียนเป้าหมายกันออกมาแล้วหรือยัง การที่จะได้ผลลัพธ์อะไรออกมานะครับ เริ่มต้นที่การลงมือทำการเขียนเป้าหมาย เป็นการลงมือทำพื้นฐานอันแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ วันนี้เราเขียนเป้าหมายออกมาหรือยัง เราอยากได้อะไรครับ เราเคยเขียนมันออกมาจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ หลายๆ ครั้งเราเคยไปฟังนะครับ ในเวทีต่างๆ แล้วมีคนมาแบ่งปัน คนที่ทำนูสกินประสบความสำเร็จมาแบ่งปันในเวทีต่างๆ หลายๆ คนนะครับ เขียนเป้าหมายวันหนึ่งหลายรอบ เพราะเขาโฟกัส เขาจดจ่อนะครับ โฟกัสถึงสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัส มันจะขยายนะครับ เขียนสิ่งที่สองคืออะไรครับ เขียนสิ่งแรกคือเป้าหมายนะ อันนี้คือสิ่งแรกสตาร์ทเริ่มต้นที่สุดในการลงมือทำอันแรกเลย เราจะต้องทำเลยนะครับ เขียนเป้าหมาย เขาบอกคราวนี้ให้เขียนอะไรอีก เขียนดูว่าเป็นการทบทวนในแต่ละวันนะครับ บอกเวลาก่อนนอนในทุกๆคืนน่ะเราลองมาทบทวนดูซิว่าในแต่ละวันเนี่ย เราได้ทำอะไรมาบ้างนะครับลองเขียนออกมา แล้วเราจะเห็นเลยว่า กิจกรรมอะไร ที่เราทำมาในแต่ละวันเนี่ย อะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์ที่เราจะได้ผลลัพธ์ในชีวิตที่เราต้องการ อะไรบ้างที่เรารู้สึกมันทำให้เรายุ่งแต่จริงๆมันไม่มีประโยชน์เลยเราจะได้พยายามตัดมันออกไปนะครับลองเขียนออกมาดูนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วผมชอบอันนี้มากๆลองลองทำดูนะครับผมว่ามัน work นะครับก็เขียนออกมา ว่าในแต่ละวัน เราทำอะไรมาบ้าง อะไรที่มันจะช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจนี้ได้ นะครับ keyword ถัดไปนะครับเขาบอกว่า focus on small step โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้นะครับก้าวเล็กๆก้าวสั้นๆก็พอนะครับยังไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ มันก็สืบเนื่องมาจากสิ่งที่เราเขียนออกมาก่อนนะครับเราเขียนออกมาปั๊บเนี่ย เราก็เขียนออกมาก่อนว่าในยกตัวอย่างเช่นนะครับ กลางคืนเราเขียนมาใช่ไหมเช้าเราทำอะไรสายบ่ายเย็น ค่ำก่อนนอนเนี่ยจนถึงก่อนนอนเราทำอะไรมาบ้าง เราก็ลองมาดูครับว่า แล้วอะไรล่ะที่มันช่วยให้เราเกิดผลลัพธ์ ถ้าในธุรกิจนี้อ่ะเชื่อมโยงมาที่ธุรกิจนี้เลยกัน อะไรล่ะในธุรกิจนูสกินครับที่จะทำให้เราสร้างผลลัพธ์ได้ นะครับที่เป็นการลงมือทำที่จะทำให้เราสร้างผลลัพธ์ได้ ก็คือการ inviting หรือเชื้อเชิญ และก็การนำเสนอ ถูกไหมครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สืบเนื่องกันที่เราต้องเชื้อเชิญทำนัด แล้วเราก็ได้นำเสนอบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราเกิดผลลัพธ์ได้ คำถามก็คือว่า ในวันนี้ในแต่ละวันในทุกๆวันนี้ของเราเนี่ย มีอย่างน้อยสองสิ่งนี้หรือเปล่า ในทุกๆวันครับ นี่คือโฟกัส ในสิ่งที่จะทำให้เราเกิดผลลัพธ์ได้บางทีรู้สึกยุ่งมากเลยยุ่งมากเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำ Nu Skin full time เนาะไม่ว่าจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่ มันยุ่งมากเลยอะ แต่สิ่งที่เราต้องการคือ passive แต่สิ่งที่เราทำอยู่วันนี้มันเป็น passive หรือเปล่าผมตอบแทนไม่ได้นะครับลองเขียนออกมาแล้วสิ่งอะไรล่ะที่เราทำวันนี้ที่มันจะสร้าง passive ให้เราได้นะครับโฟกัส ใน step เล็กๆก้าวเล็กๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถประสบความสำเร็จได้ นะครับเข้าระบบเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนครับเป็นการปกป้องทัศนคติปกป้องทัศนคติเรานะครับเอาตัวเองมาอยู่ในสิ่งแวดล้อม แต่มันไม่ทำให้เราเกิดผลลัพธ์ครับ สิ่งที่ทำให้เกิดผลลัพธ์คือ เชื้อเชิญ นำเสนอ เชื้อเชิญนำเสนอนะครับใส่สิ่งนี้ใส่ activity นี้เข้าไปในชีวิตเราทุกๆวันนะครับและรับรองว่าเราประสบความสำเร็จแน่นอน คนที่เกิดผลลัพธ์มากกว่าเรา เขาเชื้อเชิญมากกว่าเราครับ เขานำเสนอมากกว่าเรา มีแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับนะครับเบสิกสุดๆนะครับ เขาแค่ทำเยอะกว่าเรา เขาทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าเรา ต่อเนื่องยาวนานกว่าเรานะครับ อันต่อมานะครับเพราะบอกสิ่งที่หยุดเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่หยุดเราไม่ให้เราลงมือทำอะไรบางอย่าง มันคือความกลัวครับ อันนี้ในวิดีโอ Success Formula เขาก็แนะนำว่า วิธีที่จะทำให้เราก้าวข้ามความกลัวได้นะครับ มันคือให้เราลองคิดซิว่าเราลองมานั่งพิจารณากับตัวเองจริงอะไอสิ่งที่เรากลัวเรากลัวอะไร นะครับ และโดยธรรมชาติของธุรกิจนี้ คนส่วนใหญ่กลัวอะไรครับ กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวเพื่อนยี้กลัวเพื่อนไม่โอเคกับเรา กลัวคนรอบข้างปฏิเสธเรา มันมีแค่นั้นจริงๆครับ กลัวว่าจะไม่เป็นที่รัก กลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น นะครับ ก็ลองมาประเมินดูว่า แล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันมันมันคืออะไรกันแน่นะครับ มันทำเพื่ออะไร นะครับ สิ่งที่เรากลัวเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาเองในหัวด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเป็นจริงในจินตนาการของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้อง ควบคุมความคิด อารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้ อย่างที่บอกเห็นไหมครับ กลับไปเปลี่ยนโลกภายในของเราก่อนเหมือนเดิม นะครับ ความกลัวส่วนใหญ่จะเกิดจากจินตนาการ ไปในทางลบจริงครับ ความกลัวส่วนใหญ่จะเกิดจากจินตนาการไปในทางลบ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วย นะครับ แต่เรากลัวไปก่อน เพราะวิธีการเขาบอกว่า ก็ วิธีก้าวข้ามความกลัวที่ดีที่สุดนะครับเขาบอกก็ทำทั้งที่กลัวนี่แหละ แล้วตัวนี้แหละก็เป็นตัวที่ วัดความแตกต่างของคนสำเร็จและคนไม่สำเร็จอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนมากครับ คนประสบความสำเร็จทำทั้งทั้งที่กลัวครับ ในขณะที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จปล่อยให้ความกลัวมาหยุดเขาไว้ นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็พิจารณาดูว่าเรากลัวอะไรอยู่ แล้วเราจะสามารถก้าวข้ามมาได้ยังไงนะครับ อีกอันนึงนะครับ เขาไม่ได้พูดอยู่ใน Success Formula นะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ได้เรียนรู้มาแล้วมันมันก็เป็นจริงอย่างนั้นนะครับ แล้วมันใช่จริงๆ แล้วเคยไปทำแล้วมัน work คือกฎห้าวินาที ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกลังเลสงสัยว่าจะทำดีไม่ทำดีนะครับ ให้เราทำไปเลยภายในห้าวิ เพราะเพราะว่าอะไร เพราะถ้าเรายิ่งทำปล่อยให้ ความคิดในหัวมันตีกันอยู่นานเนี่ย มันจะยิ่งสร้างความกลัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวชอบรูปนี้บันจี้จัมป์ ผมเคยไปโดดบันจี้จัมป์นะครับ แล้วก็ไปกับพี่คนหนึ่งนะครับ พี่ผมไปเนี่ยผมขึ้นไปปุ๊บผมก็โดดเลยนะ แต่ในขณะที่พี่เขาเนี่ยขึ้นไปยืนอยู่นานครับ แล้วไม่กล้าโดดสักที เพราะที่บอกว่าพอเกินห้าวิไปแล้วนะ มันจะยิ่งสร้างความกลัวที่ยิ่งใหญ่ สุดท้ายพี่คนนี้ ลงมาครับ ไม่ได้โดดลงมาทำใจอยู่อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับคือทำทั้งที่กลัวแล้วสุดท้ายนะครับถ้าเราได้ทำอะไรทั้งทั้งที่กลัวไปแล้วพอได้ทำไปแล้วจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกโล่ง สบายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีความรู้สึกนี้ แม้แต่กลัวการปฏิเสธก็เถอะโหก่อนจะโทรหาเพื่อนคนนี้ กลัวมากๆเลยว่าคนนี้เขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายพอเราโทรไปแล้วจริงๆเนี่ย มันโล่งมากต่อให้เขาปฏิเสธก็เถอะนะครับ แล้วมันจะยิ่งรู้สึกดีมากๆแล้วถ้าเขารับนัดเรา จริงนะครับเพราะสิ่งที่ความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย ทำทั้งที่กลัวครับเป็นตัวอันหนึ่งที่วัดผล แยกความแยกความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทำทั้งที่กลัวนะครับพุ่งชนหามัน และสุดท้าย ความกลัวมันจะลดลงความกลัวไม่ได้หายไปครับทุกคนยังมีความกลัวนะครับแต่คนสำเร็จทำทั้งที่กลัวนะครับ อีกอันนึงที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับเราต้องรักษาทัศนคติบวกของเรา อยู่ตลอดเวลา พยายาม ปกป้องทัศนคติของเรานะครับ การเข้าระบบเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยเรานะครับ ปกป้องทัศนคติ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่เข้าระบบมาฟังการแชร์ลิงการแบ่งปันอะไรต่างๆรู้สึกใจฟูรู้สึกมีความหวังรู้สึกความเชื่อเรามันแก่กล้าขึ้นว่าเฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้ นะครับฉะนั้น พยายามปกป้องทัศนคติตัวเองนะครับ โดยการเข้าระบบ เอาตัวมาอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จมีความฝันมีเป้าหมายเหมือนๆกัน นะครับ อันนึงที่ผมแนะนำเลยนะครับลองปรึกษา upline ของเราดูนะครับ upline นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าทัศนคติเราเริ่มแกว่งทัศนคติเราเริ่มไม่โอเคแล้ว ก็มาปรึกษา upline ของเรานะครับแล้วผมเชื่อว่า upline ของเรานะครับ ที่เป็น upline Ruby Up เราก็ยังอยู่ในระบบนะอันนี้คือ keyword ที่สำคัญนะ ลองปรึกษา upline ที่เป็น Ruby Up และยังอยู่ในระบบอย่างต่อเนื่องนะครับ รับรองว่าเขาสามารถให้คำตอบที่ดี ให้ข้อคิดให้พลังกับเรากลับมาได้อย่างแน่นอน นะครับปรึกษาให้ถูกคนด้วยครับ ทัศนคติสำคัญมากนะครับทัศนคติสำคัญมากต้องปกป้องมันให้ดีนะครับ และอันหนึ่งที่เป็นทัศนคติที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับวันนี้เราเข้ามาทำธุรกิจนี้ เราต้องมีความเชื่อก่อนว่าเรากำลังเอาสิ่งดีๆไปให้เขา เรากำลังเอาสิ่งดีๆไปให้คนรอบข้าง เรากำลังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักนะครับนูสกินแบ่งปันอะไรครับนูสกินแบ่งปันอยู่สองเรื่อง คือผลิตภัณฑ์และธุรกิจ นูสกินแบ่งปันผลิตภัณฑ์กับแบ่งปันธุรกิจ ผลิตภัณฑ์นูสกินครับคืออาหารเสริมและเครื่องสำอาง คนใช้ผลิตภัณฑ์ มีสุขภาพดีขึ้น คนใช้ผลิตภัณฑ์ดูดีขึ้น ถามว่ามันคือทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าคำตอบคือใช่อย่างแน่นอนครับ เขาได้ใช้สินค้าดีๆสุขภาพเขาดีขึ้น สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ เสียสุขภาพคือเสียทุกอย่างจริง ต่อให้มีเงินเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่ถ้าสุขภาพแย่ จบนะครับศูนย์ทันทีในทางกลับกัน ต่อให้เราสูญเสียเงินทำธุรกิจ สูญเสียเงินล้มแล้วล้มอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่ถ้าเราสุขภาพดีเรากลับมาได้อีกนะครับ แต่ข้อดีของนูสกินคือเราไม่มีทางล้มแบบนั้นครับ ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นอาจจะมีเจ๊งมีล้มได้ใช่ไหม นูสกินไม่มีคำว่าเจ๊งครับนะครับและนี่คือสิ่งดีๆเนาะมอบสิ่งดีๆให้กับคนนะครับมอบธุรกิจล่ะ มอบธุรกิจเพื่อให้โอกาสในการเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการมีรายได้เพิ่มขึ้น จริงไหมครับว่าวันนี้ถ้าเรามีรายได้มากขึ้น เงินมากขึ้นคุณภาพชีวิตตัวเราเองและคนในครอบครัวดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ และนี่คือนูสกินครับนูสกินมอบสิ่งดีๆให้กับคนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆโอกาสธุรกิจดีๆนะครับและนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่เราต้องมี mindset ที่ถูกต้องในการที่เราจะไปลงมือทำ ออกไปแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคน รอบข้างนะครับ อีกอันนึงที่ผมชอบมากๆครับในวิดีโอเขาบอกว่าบางครั้งเราต้องปิดรู้จักปิดหูตัวเองบ้าง ปิดหูตัวเองต่อคำปฏิเสธ ปิดหูตัวเองต่อคนที่พูดไม่ดีคนที่พูดลบๆคนที่มาขโมยฝัน คนที่มาทำลายเป้าหมายของเรานะครับ เขาบอกว่าโดยโดยคนส่วนใหญ่มักจะชอบมาพูดกับเราว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก ธุรกิจนี้มันหลอกคนธุรกิจนี้มันไม่ work หรอกทำไปเดี๋ยวก็เลิกทำไปเดี๋ยวไม่มีทางประสบความสำเร็จ นะครับ เขาบอกว่า mindset ที่สำคัญนะครับที่บอกถ้าเราปรับอ่ารักษาทัศนคติของเราไปในทางที่บวกแล้วนะครับ เขาแนะนำว่าลองใช้สิ่งเหล่านี้แหละมาเป็นแรงผลักดันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนบอกเราว่าเฮ้ยอย่าทำเลยมันไม่ work หรอก ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกนะครับ ก็ปิดหูครับ แล้วลองเอาในทางในทางกลับกันนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ดึงความแรงกดดันเหล่านั้นอะมาเป็น แรงผลักดันที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นเป็นแรงฮึดบอกมาแล้วเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดู ว่ามันสำเร็จได้ นะครับ หลายๆ ครั้งเราต้องปิดหูตัวเองบ้างนะครับปิดหูจากสิ่งลบๆรอบข้าง นะครับ เปิดหู ให้กับการเข้าระบบนะครับสำคัญมากๆเลยอันนี้ ปิดหูกับสิ่งลบๆที่ได้ยินจากรอบข้าง แล้วก็มาเปิดหูนะครับในการเข้าระบบในการเข้าประชุมในการเข้ามีตติ้งนะครับและเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถปกป้องทัศนคติของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญที่สุดนะครับที่สำคัญที่สุด ในการลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จนะครับ อย่าล้มเลิก อย่าล้มเลิกเด็ดขาด เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันนี้เราใกล้ความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าอีกคนคนหนึ่งที่เรากำลังไปคุยอีกคนหนึ่งเนี่ย เขาจะมาเป็นว่าที่ทีม Elite มาว่าเป็นเป็นว่าที่ Blue Diamond ทีม Elite Platinum ให้เราหรือเปล่า จริงไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เราหยุด เราหยุดเชื้อเชิญคนเราหยุดนำเสนอธุรกิจคนเราหยุดคุยกับคนเรื่อง Nu Skin เราไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าวันนี้เราคุยกับคนต่อไป คุยกับคนต่อไปนะครับ คนคนนั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะมาเป็นทีม Elite ให้เราหรือเปล่า เขาจะมาเป็น star ให้เราหรือเปล่า จริงไหมครับ นี่คือสิ่งสำคัญ สิ่งที่น่าเสียดายคือในธุรกิจนี้นะครับผมเห็นหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยมีความพร้อมเยอะมาก ทักษะความสามารถดีมากๆนะครับ เมื่อมองย้อนไปเมื่อเทียบกับตัวผมเองสมัยผมเริ่มเข้ามาทำธุรกิจนี้เนาะ นะครับนั่งรถเมล์ทำครับไม่เคยมีทักษะการขายมาก่อน ไม่ชอบคุยกับคนเท่าไหร่ด้วยนะครับเป็นคนสันโดษ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ในทางกลับกันเห็นบางคนนะครับเข้ามาโอ้โหขับรถมีรถใช้นะครับ แล้วก็อะไรมีเป็นเซลล์อยู่แล้วด้วยมีทักษะการขายอยู่แล้วที่ดีพูดเก่งด้วยนะครับบุคลิกดูดีนะครับหน้าตาดีแต่งตัวดูดีสร้างผลลัพธ์ได้รวดเร็วด้วย สร้างรายได้หลักแสนภายในหลักเดือนน่ะ สมัยผมทำธุรกิจนี้สร้างรายได้หลักแสนใช้เวลาสองปีครึ่งครับ แต่น่าเสียดายที่คนเหล่านั้นเนี่ย ที่เขาต้นทุนที่ดีกว่าเรา ทักษะดีกว่าเรานะครับแต้มต่อดีกว่าเราเยอะ แต่เขาล้มเลิกเร็วเกินไปครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จ นะครับ เริ่มต้น ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนนะครับ เริ่มต้นจากข้อแรกก่อนเลยลองเขียนมันออกมาครับ เขียนออกมาว่าเราอยากได้อะไร ลองเขียนออกมาว่าในแต่ละวันเราได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับลองประเมินตัวเองดู อ่าผมลืมข้ามไปอีกนิดนึงไอ้ตรงที่เขาเขียนนะเขาบอกแนะนำว่าให้เราลองทำ to do list ออกมาด้วยนะครับ to do list เนี่ยเขียนออกมาเพื่อให้เราไม่หลุดโฟกัส สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำในแต่ละวันเนี่ยทำ to do list มันออกมาด้วย เราจะได้ไม่ได้เสียเวลาในแต่ละวันไปทำกับสิ่งที่เรารู้สึกยุ่งทั้งวันแต่มันไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลย นะครับนั่นคือตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่งเลยนะ เขียนมันออกมาครับ เขียนเป้าหมายเขียนสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ เขียนแล้วประเมินตัวเองดูว่าในแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรที่ มีคุณค่าและมันจะได้เป้าหมายในชีวิตเราจริงๆอะไรที่มันไม่ ไม่สอดคล้องที่ทำให้เราได้เป้าหมาย เราต้องพยายามตัดมันออกไปนะครับเราต้องพยายามตัดมันออกไป นี่คือสิ่งสำคัญนะครับและนี่คือหัวข้อนะครับข้อมูลเกี่ยวกับ Success Formula ในหัวข้อของการลงมือทำนะครับ เรียนรู้พัฒนาตัวเองปกป้องทัศนคติ เลือกทำในสิ่งที่มันจะทำให้เราได้เป้าหมาย และสุดท้ายครับ ไม่ล้มเลิก ยืนหยัดนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วลองไปปรับใช้กันดูนะครับ รับรองว่าได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอนนะครับ ใน Success Formula ของหัวข้อของเรื่องของการลงมือทำนะครับ Taking Action เพราะทำจึงสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ